สวัสดีครับ พบกับ iTOOLMART นะครับ วันนี้เราจะมา REVIEW Milwaukee ไขควงกระแทกนะครับสำหรับตัวนี้นี่จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ชื่อรุ่นว่า FID 2-0 0หมายถึงตัวเปล่านะครับ ไม่มีแบตเตอรี่และแท่นชาร์จ อย่างที่เห็นครับสำหรับตัวนี้ เล็กมาก จะมีคลิปแถมมากับตัวเครื่องด้วยสำหรับคล้องอย่างนี้นะฮะ นี่กันตกครับผม แล้วก็จะมีซองสำหรับใส่ดอกไขควงตรงนี้สำหรับดอกไขควงสำรองนะครับ ครับผม จุดเด่นมากๆผมมองว่าสำหรับตัวนี้ มีถึง4โหมดนะครับ4โหมดเดี๋ยวเรามาลองกันดูก่อนเนี่ยครับว่าแต่ละโหมดเนี่ย มีความหมายว่าอย่างไรผมขออนุญาตใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับผม จะเห็นว่า มีไฟ LED ด้วย ซึ่งลักษณะของสว่านรุ่นใหม่ทั้งหมดตอนนี้ก็จะมีไฟ LED ทั้งนั้นนะฮะ ตัวแบตเตอรี่นี้ไม่ได้แถมมากับตัวเครื่องนะครับต้องซื้อแยก แต่ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะมี indicator สำหรับ กดแล้วก็ แจ้งเตือนว่าแบตจะหมดหรือยังนะครับ โอเค เราไปดูโหมดที่ 1 กันก่อนครับตัวนี้ โหมดที่ 1 เนี่ย แรงบิดจะได้ 119 นิวตันเมตร รอบจะอยู่ที่ 1,900 RPM นะครับ ครับผมแล้วแรงอัตราแรงกระแทกเท่ากับ 0 ถึง 1,200 นะครับเช่นการประกอบเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรที่มันบอบบางนะครับไม่ต้องการแรงบิดสูงๆนะครับ ให้กดหมายเลข 1 ส่วนหมายเลข 2 เนี่ย ตอนเนี้ยเสียง จะเปลี่ยนละ แรงบิดจะอยู่ที่ถึง 176 นิวตันเมตรนะครับ แล้วรอบก็จะเร็วขึ้นด้วยครับผม อัตราการกระแทกก็สูงขึ้นไปอีก สำหรับโหมดที่ 2 นะครับผม ตัวนี้ก็จะได้อีก feeling หนึ่ง มาโหมดที่ 3 นะครับตรงนี้นะครับโหมดที่ 3 โอ้โหตัวนี้แรงบิดขึ้นไปถึง 226 นิวตันเมตรครับ แล้วก็ รอบไปถึง 3,600 รอบต่อนาทีนะครับอัตราการกระแทก 4,300 แล้วโหมดสุดท้ายนะครับโหมดที่ 4 ตรงนี้จะไม่ได้เขียนว่าเลข 4 นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดู มันจะเป็นลักษณะของการ ขันแบบ ใช้สกรูปลายสว่านนะครับ ซึ่งตัวนี้มีลักษณะเด่นก็คือ ครั้งแรกที่มันหมุนเนี่ยมันจะ เพิ่ม torque และแรงกระแทกไปสูงนะครับพอกดได้ประมาณ2วินาทีเนี่ย แรงบิดจะลดต่ำลง เหมือนกับให้ปลายสว่านเนี่ยเจาะเข้าไปก่อน แล้วก็ตาม เห็นไหมฮะ ตัวนี้นะครับเป็น brushless ด้วยทำให้ขนาดตัวเนี่ย ย่อลงได้สั้นแล้วก็ประสิทธิภาพสูงขึ้นพวกแปรงถ่านเนี่ย มันคือมอเตอร์ยุคเก่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกยี่ห้อตอนนี้ก็จะมีรุ่นของตัวเองที่เป็นรุ่น top ๆคือ develop ตัวมอเตอร์ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นในขนาดที่เล็กลงนะครับ ของ Milwaukee เองจะใช้คำว่า Field นะครับ brushless นะครับส่วนยี่ห้ออื่นก็จะใช้ ศัพท์ของเทคโนโลยีต่างกัน สำหรับไขควงกระแทกตัวนี้นะครับนับว่าเป็น เหมือนมีสมองสั่งการได้เลยครับผม สามารถปรับโหมดให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆนะครับ ราคาอาจจะแรงหน่อยครับ แต่รับรองคุ้มค่าสำหรับ Milwaukee แบรนด์อเมริกานะครับ Alright. เฮ้ยบัง
อย่าลืมติดตามเนื้อหาสาระดีๆจาก iTOOLMART แล้วอย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้นะคะ แล้วพบกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ